ญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีสจ.รักชาติ กิริวัฒนศักดิ์ อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
พุทโธสัพพัญโญ จยโ ธัมโม โลกุสโร วาโล สังโฆ มัคคปัญโย เอตังรัตนตยัง เอตัสสะ อนุภาเวนัสสะภาอุปตวา อันตรายาจนาสันตุ สัพพะโสถีภวันตุเต
ค่ะในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญอาจารย์อดุลหมื่นแสนข้าราชการบำนาญอดีตครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดกุดเวียนได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนกราบสักการะพระครูอุดมศีลาภรณ์ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สกาเลนะพุทธังปูเชมิอิมินาสกาเลนะธัมมังปูเชมิอิมินาสกาเลสังฆังปูเช มิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุมิสุราปนาตายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธุ
สี เลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ วิยาปริตังภูธมังคะลังปริตัง
เกวลาสโลคังขันธาสสมุทัยโยโหติ อภิชายตเววะเสสวิราคนิโรธาสังขารนิโรโตสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโตวิญญาณนิโรธามโร นิโร ธาภาสนิโรโตภาสนิโรธาเวทนานิโรโตเวทนานิโรธาตัณหานิโรโตตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโตอุปาทานนิโรโต นิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสานิโรธานิ วะสนิโรโตโห ติ ยะถาเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโต
คุณหมอเสรีโปรยกลางผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบุ่งขี้เหล็ก พระคุณเจ้ารูปที่3คุณตาบุญธรรมผึ่งสูงเนินพระคุณเจ้ารูปที่4นายณรงค์พงษ์สันเทียสบต บ้านหนองปากกะดี พระคุณเจ้ารูปที่5คุณทิพมาศประภาสินพระคุณเจ้ารูปที่6คุณตาบุญยังทิพย์ขุนทศพระคุณเจ้ารูปที่7คุณย่าศรีไพรทิพย์ขุนทศพระคุณเจ้ารูปที่8คุณป้าอารีสุขไพบูลย์พระคุณเจ้ารูปที่9ท่านผู้ใหญ่วิไลฉาบสูงเนินพระคุณเจ้ารูปที่10นายสวัสดิ์บาทสูงเนินเลขา องค์การนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กพระคุณเจ้ารูปที่11คุณครูคนึงนิดถิ่นสูงเนินทั้ง11ท่านถวายพระไตร บังสุกุลขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
ไปดูพระ ไปสร้างพระเจ้าองค์เด้อ ต่อไป เอาไว้หลวงปู่ พระเกลือมาให้กระสังภาพ
นายก
อายกได้เลยแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้หลวงปู่เรา
ค่ะลำดับต่อไปรายชื่อผู้ที่จะถวายจตุปัจจัยพระคุณเจ้านะคะ พระคุณเจ้ารูปที่หนึ่งท่านนายกมงคลบัตรสูงเนินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กพระคุณเจ้ารูปที่สองอาจารย์อดุลหมื่นแสนพระคุณเจ้ารูปที่สามอาจารย์นิสราหมื่นแสนพระคุณเจ้ารูปที่สี่คุณตาบุญธรรมผึ่งสูงเนินพระคุณเจ้ารูปที่ห้านายวีรนิตสันจิตพลีประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กพระคุณเจ้ารูปที่หก คุณจีราภาดีสูงเนินพระคุณเจ้ารูปที่เจ็ดคุณตาพระเดชพงษ์สูงเนินพระคุณเจ้ารูปที่แปดคุณย่าจักรเมฆสูงเนินพระคุณเจ้ารูปที่เก้าคุณสุนันท์ฉิมพัฒน์พระคุณเจ้ารูปที่10ท่านรองแดงมีสูงเนินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กพระคุณเจ้ารูปที่11นางสมจิตธรรมาปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งขี้เหล็กทั้ง11ท่านถวายพระคุณเจ้า
อนิจจ วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโร จันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปัจจิตวานิโรจันติเตสังโฆปัสสโมสุโข เจ้าหน้าที่เก็บผู้สายโยก่อนอาเชิญ ถวายสาธุ
ค่ะชื่อต่อไปขออนุญาต
สูงเนิน พระเถรานุเถระ ที่ ร่วมกันสวดพระพุทธมนต์ทุกรูป ขอความเจริญในธรรม เจริญในบุญกุศล จงมีแก่พี่น้องศรัทธาสาธุชน ศิษยานุศิษย์ ผู้ที่เคารพนับถือ หลวงปู่พระครูอุดม ศีลาภรณ์ หลวงปู่เสา ติสะปัญโย ซึ่งวันนี้ถือว่า เป็นวันที่เราได้ รวมน้ำใจ ของศิษยานุศิษย์ ทั้งพี่น้องชาวบ้านกุดเวียน พี่น้องใกล้เคียง ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัด ได้มารวมน้ำใจแสดงน้ำใจ ทำบุญอุทิศให้กับหลวงปู่ของเรา ซึ่งหลวงปู่ นับตั้งแต่วันที่หลวงปู่ได้มรณภาพ จนกระทั่งถึงบัดนี้ ถ้านับเป็นจำนวนปี ก็ปีที่ 18 เพราะว่าหลวงปู่เรา มรณภาพ ในปีพ.ศ. 2550 จาก 50 มาถึงปีนี้ก็ 18 ปี แต่หลวงปู่มรณภาพ ในอายุขัย 96 ปี ก็ถือว่า เป็นพระเถระรูปหนึ่งที่ มีอายุยืนยาวนาน เป็นร่มโพร่มไทร ให้พวกเราถึง 96 ปี หลวงปู่ถึงมรณภาพ ถึงแม้ว่าหลวงปู่จะ มรณภาพแล้ว ต่างความเคารพนับถือ ต่างความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ของลูกศิษย์ลูกหาก็ยังไม่จางคาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาตมา องค์กล่าวสัมโมทนียกถานี้ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มาโดยตลอด ช่วงที่ หลวงปู่ยังมีลมหายใจ ท่านได้ สั่งเสียกาตมา หรือฝากกาตมาว่า ท่านพระครูปัญญา หลวงปู่มรณภาพแล้ว ให้มาดูแล จัดการงานศพให้หน่อยนะ หลวงปู่ยังมองไม่เห็นว่า จะมีรูปใดจะมีท่านใด ที่จะ ดูแลภาระในการจัดการงานศพ ของหลวงปู่ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม หลวงปู่ได้ สั่งไว้อย่างนี้ เป็นวาจาที่ ยังก้องอยู่ในหูของอาตมาอยู่ตลอด เป็นคำสั่งที่หลวงปู่ สั่งไว้อย่างนี้ ก็ได้มาทำหน้าที่ตั้งแต่ วันที่หลวงปู่มรณภาพ จนกระทั่งถึงวันที่ เราได้รับพระราชทานเพลิงศพ ก็เป็นไปด้วยความ เรียบร้อยดีงาม ดังนั้นกุศลคุณงามความดี ดังที่หลวงปู่ได้ ทำเอาไว้สร้างเอาไว้ คณะศิษยานุศิษย์ ซึ่งท่านเจ้าว่า พระครูสิริพัฒนพิธาน หรือท่านพระมหาบุญทาน ในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานด้วย เป็นลูกศิษย์ด้วย เป็นเจ้าวาดด้วย แต่ท่านก็มีความตั้งใจ ที่จะทำ เจดีย์ เพื่อเป็นการบูชาคุณของหลวงปู่ อย่างที่โยมก็มาในวัดกุดเวียนโยมก็จะเห็นแล้ว แต่เจดีย์หลังนี้คณะศิษยานุศิษย์ตั้งใจ ที่จะก่อสร้าง เพื่อถวายเป็น อาจาริยบูชา คือบูชาในบุญคุณของครูบาอาจารย์ ซึ่งการก่อสร้างอย่างที่โยมเห็น ประมาณ 10% สร้างมา ตั้งแต่วันที่ วางศิลาฤกษ์ มาจนกระทั่งถึงบัดนี้ นับได้ประมาณ10 ปี แต่10 ปี ได้ 10% นะ10 ปี ได้ 10% ของท่านพระครูนายใหญ่ ปีนี้ยังเข้าปี ที่4เจดีย์ที่วัดนาใหญ่ พระครูนายใหญ่ทำปีนี้เป็นย่าปีที่4จะเสร็จก่อนแล้ว จะเสร็จแล้ว ปี 69 ปี 70 เนี่ยท่านก็ได้ฉลองแล้ว เจดีย์ของวัดนาใหญ่ ของอาตมาที่มาเกิดใหม่ โยมผ่านไปผ่านมา ข้างถนนมิตรภาพ ของอาตมาก็ ย่างเข้าสู่ปีที่ 4 เหมือนกัน ตั้งใจว่าจะ ทำบุญฉลองวันที่ 9 กันยาปี 70 ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วประมาณ 80% ของวัดกุดเวียนลาว ทำยังไงถึงจะขยับไปข้างหน้า ทำอย่างไรถึงจะเห็นเป็นรูปเป็นร่าง มากกว่านี้ ต้องอาศัยศรัทธา ต้องอาศัยพลังของความสามัคคี ของลูกศิษย์ลูกหา ฉะนั้นฝากญาติฝากโยม ที่ เป็นลูกศิษย์ เป็นผู้ที่ ได้แสดงน้ำใจเมื่อครั้งที่ หลวงปู่ยังอยู่ ถึงแม้ว่าหลวงปู่จะ ล้มหายตายจากไปมรณภาพจากไป แต่ความดีที่หลวงปู่สร้างไว้ที่วัดกุดเวียนเนี่ย สุดที่จะขนานับ อาจจะกล่าวได้ว่า ถาวรวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในวัดกุดเวียนเนี่ย หลวงปู่ฝากรอยมือ รอยเท้าเอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ระลึกนึกถึง ฉะนั้นเจดีย์เนี่ย เป็นสิ่งที่ลูกศิษย์จะต้องทำบูชาคุณของท่าน ตอบแทนคุณของหลวงปู่ ปี ต่อไปปีนี้หรือจะเป็นปีนี้หรือจะเป็นปีหน้า ทำอย่างไรเราถึงจะเห็นเจดีย์นี้ ได้มีความคืบหน้า ไปให้ได้มองเห็นเป็นรูปเป็นร่าง ของเจดีย์ก็ยังดี ฉะนั้นจึงฝากพี่น้องญาติโยมเอาไว้ ในโอกาสนี้ วันนี้เราทำบุญบุรพาจารย์ อุทิศให้แก่หลวงปู่เราเป็นกรณีพิเศษเป็นปีที่ 18 ที่หลวงปู่ได้มรณภาพจากไป แต่จึงขอ อนุโมทนาขอ กุศลคุณงามความดีบุญกุศล ที่เราได้ตั้งใจ ทำบุญอุทิศให้แก่หลวงปู่ในครั้งนี้ แม้ว่าหลวงปู่ยัง มี ทิพยวิญญาณ ก็ขอให้หลวงปู่ได้รับทราบว่าลูกศิษย์ลูกหา ยังมีความเคารพนับถือ หลวงปู่อยู่ตลอดและก็ขอให้หลวงปู่นั้น ได้ ให้พรแก่ลูกศิษย์ลูกหา ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ผู้ที่เคารพนับถือหลวงปู่ จงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้มีครอบครัว อบอุ่น มีลูกมีหลานก็ขอให้ว่านอนสอนง่ายประกอบสัมมาอาชีพธุรกิจการงานก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่โบราณท่านว่ามีเงินไหลกองมีทองไหลมาจับจ่ายในการทำบุญกุศลจับจ่ายในการดำเนินชีวิตของเราไม่ให้ขาด ไม่ให้จางไม่ให้หายจาก ตัวของเราไปขอ ให้ญาติโยมทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะภละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติโดยทั่วหน้ากัน ทุกท่านทุกคนเทอญ
วาริวาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
จันตุสัพพะโรโค วินาศตุมา เต ภวันวันตรายโย สุขี เทียคายุโกภวสัพพิ ติโย โต ธนวัตโก สิริวัตโก ยาสวังทโก ภะละวะ ตา สหภพุทธ สัทธาเทภวันตุเตภวตุสหภมหกา กา คันตุสหภเต วตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภว โส ทิ ภวันตุเต